วันจันทร์
กลางเว้น
กลางเว้น
อ๋อฝันกลางวัน
อืมฝันเลยนี่
อืม
นอนรับอยู่บ้านพุ่น
เราอีรอบที่ฝันว่ายังไงนะ
มันไม่ได้จักรตาเอาเงินมาให้
จักรตาอะไรจักรตา
ยายจักรตารู้จักบ่
ยายจักรตังบอ
เออ เราเอาเงินมาให้บัดทีนี้แล้วยันมื้อหนึ่งตกรถไป เราบอกว่าไปไปเลยไปรถมือมึงคือบ่เอาเงินมาจ่ายกูแล้วว่ะ เรายันตกไปแล้วโคมมื้อหนึ่งบ่เชื่อถ้าฟังเสียงเด้อ
อืม
อืม
เรื่องนี้ในความฝันได้ถ้าความจริงจักเราสิว่าจั่งใดบุถ้าฟังเบิ่ง
อืม
อ๋อ
เพิ่นให้เลขตัวใด
ไอ้เลข44เลาว่านั่นมันออกอะ
เพิ่นบอกเลยบอกเลขซี
จ้าบอกเลย
เพิ่นบอกว่าซีซีเด้อนี่เลย
44เด้ออีน้องระวังตัวเลาว่า
อืม
มันตรงกับวันเดือนปีเกิดของผู้ใดก็บ่รู้เลาว่า
ซี
คนผู้นี้เลาสิมาหลุดเลาว่า
โอ
หลุด้มือไปอย่างคักเลย
อายุน้องจักปีแล้วนี่คนฝัน
35
ครับ
คนฝัน35 ปี
จ้า
อืม
ซื้อหยังเนาะนี่ซื้
ชื่อทอนชื่อน้อง
อทอนเนาะซื้อเนาะ
จ้า
ชื่อน้องทอน
จ้า
อ๋อทอน
อืม ฝันกลางวันแสก
อืม
ๆฝันว่ามีคนบอกเลข44
จ้า
โอ้
แม่ใหญ่ตังกะตา
จ้า
แม่ใหญ่ตา
แม่ยายจาการ์ตา
จากาตา
จ้า
จาการ์ตา
จักรตา
จ้า
ชื่อแปลกๆเนาะแม่ยายเนาะ
ตากับยายอย่างงี้หรือเปล่า
ตากับยาย
เออ
ตากะยายอยู่ไสเนาะตากะตา
คือตากับยายไงความหมาย
ตากับยายเหรอ
ความหมายคือแกบอกไม่เชื่อ
ใช่
ตาจักรตา
ไม่เชื่อมองดูดีๆว่าแกจริงๆไม่มองดูอะ
เห็นไหมอืม ตากับยายเป็นคนบอกแต่ภาษาเขา
นี่คนนี้ก็หนึ่งตาคนนี้ก็หนึ่งดาวหนึ่งตายืนบอกเลยยืนพูด
เคยได้ดู
อืม
ตานี่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมตานี่
หนังไหม ตากับยา
ตาเสียแล้วเสียแล้ว
อ๋อเป็นตา
คุณตาเสียแล้วคุณตามาแต่ดวงวิญญาณ
มาจากดวงวิญญาณอ๋อเป็น
อืม
ดวงวิญญาณมาบอกเลข
ผีตัวนี่
ใช่
ผี
ผีบอกเลข
จ้าแกจะหลุดมือใครก็ไม่รู้
โอ้ถ้าฝันแบบนี้แสดงว่า
ตาเสียตาตั้งรถไปแล้วตา